นี่เป็นชั้นที่3นะชั้นที่3นะ องค์หลวงปู่เจี๊ยะ สวยงามมาก แวบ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  นี่เป็นชั้นที่3นะครับ ขึ้นไปชมชั้นที่3กันนะครับ ไปกันเลย มาแล้วครับ
แปดคำเดือนสามได้พ่อสาวงามในงานพระธาตุ
ชั้นที่ 3 นี่เป็นชั้นที่ 3นะ
ข่าวสูงอาจลาด วาสนา
ด้านในครับด้านใน
ได้มาพบกัน อายเป็นหมอลำ ส่วนงามคำสาวลาวเวียงจันทน์
ชั้นที่3นะ
ลาวกับสยามนำโก
รอบพระอุโบสถก็จะเป็น หลวงปู่นะ นี่มีหลวงปู่เจี๊ยะด้วย องค์หลวงปู่เจี๊ยะ หลวงปู่ศิลา จิตตสุโภ ก็จะมีพระเกจิอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยนะ ด้านนี้ยังมีนะ
งานพระธาตุพนม
ด้านนี้ยังไม่มี
ก้มกราบขอพรให้พ่องามงอนสาวลาวขาวเด่น เวียนเทียนด้วยกันในคืนวันเพ็ญภาพน้องลอยเด่น
สวยงามมาก
อย่าเป็นฮักผม
สวยงามมาก
ผู้บ่าวฝั่งไทยคือทอดดวงใจ
แวบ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  สวยงามมาก
สาวลาวตาคม ขอพรให้ฮักสุขสม
นี่เป็นชั้นที่3นะครับผม มีพระประธานเหมือนกันนะครับ
คือทอดไผ่ผายอดดวงใจ งานพระธา
บริเวณโดยรอบชั้น 3
ตุพนม
สวยงามเหมือนเดิม360 องศาเลยนะ เหมือนได้มาเที่ยวเองเลยนะครับ มหาเจดีย์ชัยมงคล อำเภอหนองพอก จังหวัด ร้อยเอ็ด เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่มาเนี่ย ชมด้านข้าง ไปชมด้านบน
ฝั่งไทยคือทอดดวงใจสาวลาวตาคม ขอพรให้ฮักสุขสม อย่าล่มกลาง
งดงาม
น้องลาวบ่าวไทย
สวยงามมากเลย
15 ค่ำเดือน 3 ยืนท่าสาวงามในงานพระธาตุ
เป็นรูปเทวดา
อ้ายน้องสองชาติบ่ขาดจากกัน สำพันธ์หัวใจ ผู้สาวเวียงจันทน์สิฮู้บ่นอ
สวยงาม ตกแต่งได้สวยงามมากเลย นี่สร้างนานแล้วนะเนี่ย ถ้าสร้างใหม่ๆนะ ช่วงที่เสร็จใหม่ๆ แต่นี่ก็ยังไม่เสร็จเต็มร้อยนะ สวยกว่านี้นะครับผม